สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ บ่าวเฒ่าบวกแม่หมูมาเอิ้นเจลอตเตอรี่ให้ไปบ้าน
ค่ะ เพิ่งเข้าบ้านพอดีเลย
พอดีเจกับเข้าบ้านมาพอดีแม่หมูนั่งถาอยู่นี่ตะโดนแล้วเจ
บ่า
จ้าเพิ่นว่าไปบ้านเลยไปเลยค่ะ
ไปเลยบ่าสิบ่ให้เขาเฮี้ยนเขาซ่านบ่า
ไปเลยค่ะ เพิ่นทาโดนแล้วว่าสั่น
ฮะ
ไปเอิ้นเจลอตเตอรี่มาว่าสั่นแม่หมูกะทา
บ่า
เจโดนแล้ว
เจ๊เพิ่งเข้าบ้าน
มื้อนี้มาเบิ่งน้ำกันค่ะผู้ชมว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะ จับลอตเตอรี่โตใดเนาะค่ะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใกล้จะค่ำแล้วค่ะผู้ชม เจเพิ่นพึ่งเข้าบ้านมานะคะ
เข้าบ้านแม่หมู
โอ้ ฝุ่นบ่าวเฒ่ากระทาอยู่ฝุ่น
ขี่มอไซค์ไปไวๆทีนี่
เข้าบ้านพอดี
จะได้กระเป๋าหน่อยคือกันเจ
เออ
ส่วนนะ
กระตาน้ำเพิ่น
ตาน้ำ
อุปกรณ์
เข้าบ้านเป็นพ่วงด้วยนี่
มันมันหอนต้องได้เอาน้ำไปน้ำมาเจ
แม่นเจ๊เอาไปได้สิ
อื
นี่คือคือธุรกิจล่ะนี่คือออกบ้าน
ม ชีวิตแม่ค้าชีวิตแม่ค้าท่านผู้ชม
ต้องมีต้องมีน้ำเย็นกิน
แม่น
ยามมื้อเช้าเจแล้วก็ไปตั้งแต่ตีตีห้าป่ะเจ
มาล่วง ตีห้าครึ่งค่ะ
แอบไปนั่งตลาดตอนเช้าขายลอตเตอรี่
นั่งตลาดประมาณสองชั่วโมง
เติมสีปากครับพ่อเจ
พอแล้ววันนี้น่ะเดี๋ยวแม่หมูก็สิว่าแม่งมั่นอีก
พอแล้ว เออเออ
บื้อ
รับตาสร้างใจ
เออรับตาซ่องเซได้เจ
เออ จังไดสิมาว่าปากเจคือแม่งมั่น
พุ่นน่ะ
เออ
แม่ล่ะเนาะคือยามเกี่ยวข้าวแม่เจ้
ว่า เจ
คันคิด
ว่าเจปากแดงจริงได้ไปว่าเจ
เออ
อืม
ปากคือแม่งนั่น
เบ้าเท้าว่างามแม่หมูดิยานบ่ได้อัดคลิปนำอยู่
เออ
อัดน้ำ
น่ะ
มาว่าจากเจคือแม่งมั่นมานี่
แน่
เออ
แม่
เอาก็เป็นตาหักที่แหละแมงมันปากแดงใจ
อืม
เอ้ยนะเจ
ไวดีดีตัว
เออ
บ่าวเถาดว่าชมว่าเจถ้าปาก
เออ
สวยเออ
เออ
ปากสีแดงมันสว่างมันสวยอันนี้แม่หมูว่าจังไดเจ
เออ หันควบมา
อืม
เจพ่อแล้วจำนี่
เออ
เออ
ปากคือแมงมั่นมาสั่นโอ
เออ
เออ้
ย
โอ
คำคำ
้ เนาะเจเนาะเออจังไดไปว่าให้เจยังสั่นพี่น้อง
อืม บ้าเท่าละย่องข่อยว่าสั่นเจ้าละบ่ย่องข่อย
บ่
ผมบ่ได้ย่อง
โอ้มันเป็นตาหักดิแมงมันน่ะ
เจ
อืม
นะ
ผมบ่ได้ฮ้องย่องเจ้าดิเจมันสว่างมันมันมันสดใสเห็นบ่
อืม
จังว่าเจว่าโอ้
ย้อนโอ้ยมาเขามาเจเขา
ย
เอาไปไปไปเข้าบ้าน
มา
แต่สิไปเติมอีกได้ไหมหมูกับเบ้าอีก
จะมาเอิ้น จะมาว่าปากเจแดงที่แม่งมันจริงไดเนาะพี่น้องเนาะโอ
อืม
เออแม่หมูนี่เจ้า
้ยบ่บาปเจ อืมเบิ่งแน่ท่านผู้ชม
มันเป็นตะขัวแซ่บนี่แหละแมงมันก็ได้
ได้กับเขามาเจเนี่ย
โอ้
ปาด
ได้
ข้าว
เถอะ
ได้ปลาดุก
มาเฮ็ดหยังกิน
ได้ปลาดุกมาพี่เจครับผมเปิดพัดลมพี่น้องเปิดพัดลมรอเจเลย
เออเย็นเย็นเย็น
อ่าเปิดพัดลมรอเจ
ค่ะ
อ่า อึ๊บอ้าว
คือมีซีนก่อน
ได้เนื้อเสียดมาออมน้ำเจ นี่ผม
สิอ้อมบ่
ออมใส่ต้นหอมผักชี
เอาปลาดุกล่ะ
ปลาดุกข้าวกับปิ้งน้ำกับตับแตง
โอ้ ปิ้ง ว้า
เจเราก็เจ็บมือ
โอ้
อ่ะสวัสดีเจลอตเตอรี่นะผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า นั่นเห็นบ่เจ
ไปล่ามาไหว้ตัว
นั่นเห็นบ่พ่อตะปากสีแดงมันสว่างมันสดใส
เว้ยสบสว่างสวัยดีเนาะ
บ้าวเท่าอยากให้เติมอีกได้แม่หมู
อือ
หัน
ไปรับตาสร้างใส่แม่หมูแม่หมูว่ามันตื่น
หลับตาสั้นได้บ่
อืม
อืม
จะมาว่าจะมาว่าเจเฮาว่าเจปากแดงว่าคือแมงมันได้จังไดพี่น้อง อ่าเอานะครับท่านผู้ชม เจแล้วก็มาเกือบโอ้หกโมงกว่า
หกโมง
อ่านะครับอ่าเย็นวันที่วันนี้วันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
อ้าวนะครับฝันดีก็เลยว่าจะหยิบลอตเตอรี่
บ่
เออ
มีบ่เนาะบัดนี้มองตรงฟันนี่เนาะ
<laughs> อ่าจะมีโบนัสตรงฝันพี่น้อง
เฮ้อ
เอออาเจถือขึ้นนะถือให้เออนั่นแหละอยู่บังกะว่าต้องยิ้มสวยๆเจนี่เดี๋ยวมาว่าเจปากแดงขึ้นแมงมันอย่า
มาปากค่าเด้อแม่หมูเจ้า
โอ
นะเจเนาะ
้
มางแม่หมูนี่ล่ะ
<laughs>
นี่เท่าว่าพ่อบ่ยังบ่บอกเขาเติมอยู่
<laughs> เดี๋ยว เออ
อืม
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเบิ่งก่อนพี่น้องเอามาก่อน
มีบ่เนาะ
เออจะมีตัวที่บ่าวเฒ่าเอาบ่ท่านผู้ชมฝันคักแถ่ฝันผู้เฒ่าเอาพระพุทธรูปมาให้เป็นพระพุทธรูปไม่แกะสลักไหมพี่น้องก็เลยตีสององค์เจสององค์แต่ว่าเพิ่นเอาใส่มือให้องค์เดียวอืม
จักองค์ เก้าห้าสองบ่
เพิ่นใส่มือองค์เดียวด้วยเจ
บ่
เออ
หาเก้าหนึ่ง
เก้าหาหนึ่งบ่าวเฒ่าตีเก้าหาหนึ่ง
แม่น แม่น
กับเก้าแปดสองพระพุทธรูปตีเป็นเก้าได้พี่น้องจากเก้าเก้าสองก็ได้
อู้เก้าแปดสองนี่ดิป้าโถรางวัลใหญ่เลยป้าโถ
อ้า ว เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นบ่พอตะเบาเท่าแปลกเห็นเลย
นี่เจ้ ปาดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
ป้าดรางวัลใหญ่เลย
ท่านผู้ชมเอาเอาเดี๋ยวเอาชุดที่บ่าวเฒ่าเขียนให้ เอฟ ซี มาเบิ่งน้ำท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
ป้าดโถ
มีอยู่บ่แม่หมู
มีแล้วเนาะนี่แม่เจ้ป้าดโถเก้าแปดสองสัตว์นี่ค่ะผู้ชมเห็นเลยป้าดเก้าแปดสองอืมบาทนี่หุ้ยมีฮอดเก้าเจ็ดสองเจ้นั่นดิป้าดโถมีฮอดหลายมีตับสุดใหญ่เลย
อืม แล้วมาบอกเป็น
อ่ะ
<laughs> ไอ้เจ๊
<laughs> เอาท่านผู้ชมนี่นะครับบ่าวเฒ่าตีครบฝันเก้าแปดสองเก้าหาหนึ่งกับเก้าเจ็ดสอง
อืม
ตรงๆเลยบ่
อุ้ยเก้าหาหนึ่งก็มีเจ้นี่เด้ป้าดนี่เด้ป้าดจะสุดหาใบ
ฮะ เอา พี่น้องเฮ้
ป้าดจะสุดหาใบเลย
เก้าหาหนึ่งก็มีเก้าเจ็ดสองก็มี
ป้าด
ซุ่มเหมาได้นี่ติ
อืม
เก้าแปดสองก็มีเอาเจ
โอ้มันมีสุดหน่อยเลยมีแต่สุดใหญ่
เหลือไว้ให้ตีลิตจังไหน
บ่เจ๊ก็ไปรอ
เออ
มื้อนี้ก็รอ
แต่ว่าลอตเตอรี่เจก็เหลือบ่หลายเลยพี่น้องเหลือบ่หลายแล้วเพราะว่าวันนี้วันที่สิบสามแล้ว
บ่หลายค่ะเหลือบ่หลาย จ้า
เอานะครับ
อืม
ที่จริงคุยกับเจว่าอุ้ยเจงวดนี้จักเจเอาตัวไหนสนอกรอบฝันก่อนบอกเจน่ะแต่ว่าลอตเตอรี่เจกับมาตะหลายมือละละก็เลยว่าเจไปเลาะก็ได้สะดอกให้เจไปเลาะไปเลาะก่อนเออก็พอดีนี่พี่น้องความฝันเนาะเอานี่นะครับเก้าแปดสองเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสอง
แม่น ค่ะเพิ่นรอฝาก ค่ะ ค่ะ มีสามสูตรเลยบ่แม่หมู
มีเบิดทั้งสามสุดเลยเจ้
โอ้ยเอาดึงบัตรนี่ดึง
เป๊ะเลยบ่
ป้าดแม่หมูละตื่นเต้นน้ำบ่าวเฒ่า
บัตรนี่ ดึงบัตรนี่
ว่ามันจะถึงรางวัลใหญ่อีหลีบ่
โอ้สาธุพี่น้องนี่ครับพอได้ลุ้นรางวัลนะพี่น้องเนาะหาได้โชคไงเป็นจังบุญเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาอยู่บ้านหลังนี้บ้านเบาเท่านี้แหละพี่น้องอ่าสุขใส่อยู่ใส่ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะนะท่านผู้ชมเก้าห้าหนึ่งปาดเลขข้างหน้างามพร้อมสองห้าเก้า
ป้าดโถ
เก้าห้าหนึ่งเอานี่พี่น้องเอาตามที่
หลักร้อยงามตัวละ
อ่า แล้วก็คือมาเหลือให้แทละเจนี่เก้าแปดสองเนี่ย
จ้า เจ๊ก็รอเด้เจ๊รอรอมาแต่วันโต
เอา
ใหญ่หมองแล้วมัน
อ่า
ชัดเจน
บ่ซัด
อย่าไปหาเรียกเจเขาว่าเจแม่งมั่นมาแมนเด้
เออ
อืม
แล้วเจเห็นปากเจแดงๆเลยไหม
แม่น
โอ้ยเจ้แม่มันละขัวแซ่บแท้
เออ มื้อนั้นถามอีหลีเด้
มารู้เจเออ
เออ
เจ๊ว่าสิแม่หมูเติม
เป็น
อืม
บ่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าบอกว่าจะ
เออ
พ่อละเจ้อย่าเติมว่าซั่นเจ้ก็เลยบ่เติมมาดิบ่าวเฒ่าไปจืดแท้บ่ว่า
ผมหลดว่า ผมหลดว่ามันหลดสวยหลดสวยใสแต่
เออ อืม
อืม
จังไดไม่หมูว่าเจปากแดงขึ้นแมงมันเอ
แม่หมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติม เออ้
ยนับเจเจ
นี่แม่หมูล่ะเว้าผู้เดียวบ่าวเฒ่าล่ะ
เอา
คันนั้นคันนั้นผมนี่ผมเครียดให้รถดินี่
ว่างามแท้ เครียดไปแล้ว
เออ
อืม
แมงมันละขัวแซ่บเถอะดิเจผู้ใดก็อยากห่วย
<laughs> อ่าเราชมนี่เก้าแปดสองนะครับเก้าแปดสองแล้วก็พี่น้องมีพอดีนี่สามชุดเลย
บ้า
เอานี่
ปาด
มีแต่ชุดหาใบพี่น้องเก้าเจ็ดสองปานเจแล้วเหลือใบให้พี่น้องนี่
โอ้บ่ได้คัดบ่ได้หยังเจ๊ก็ไปตามประสา
อ่าเพราะว่า บอกเจว่าเจงวดนี้โอ้ยนั่นท่านที่มีโตมากนะเจเด้อ
แม่น
ลอตเตอรี่เจแล้วก็มาตลาดมือแล้วแล้วก็ไปลงตลาดพี่น้อง
ลงตลาดค่ะ
แล้วก็ไปนั่งตลาดอ่าเช้าตั้งแต่ตีห้า
ตลาด ตีห้าครึ่งชีวิตแม่ค้าจั่งซี้
ชีวิตนะคะ เนี่ยเรากลับมาแล้วก็มาช่วงค่ำสิเลยพี่น้อง
ค่ะ
นะครับอืมลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่เล่าเนี่ยละเอาเก้าไล่ไปเลยเก้าแปดสอง
วี
มีพอดี
ปานนัดไว้เนาะ
เก้าหาหนึ่งมีพอดี
อืม
แล้วก็เก้าเจ็ดสองพี่น้อง
ปาด
อ่าเอานี่ท่านผู้ชมอันนี้เบาเบาเท่าฝันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเบาเท่ากระตัดให้แปดสองเก้าสองหาหนึ่งเก้าแปดเก้าหาเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็จากนครพนมพี่น้องจะย้ำให้นำนะครับอ่าจากนครพนมได้อพี่น้องเด้อนี่จากนครพนมหาหนึ่งก็ตรงกันเก้าศูนย์หาเก้าจะเอาหาเก้าได้อเจนี่อันนี้จากนครพนมได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าอ่ะเอานี่แคปหน้าจอจากนครพนมบ่าวเฒ่าจะเอาหาเก้าเก้าหามีบ่เจ
เฮ็ดชุดใหญ่
ฮันดิเก้าห้าแปดเก้าห้าน่ะ
ชุดน้อย
มีแต่ชุดไงติเจ
ปาด
เหลือโตนบ่
อ่า เจแล้วเหลือไว้ใต้
หกห้าเก้าอันดิ
รางวัลใหญ่พี่น้อง
สงสัยบ่าวเถาจะถึงรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่
อ่า
บ่
เลยเนาะ
เหลือแต่รางวัลใหญ่เอ้า
บ่าวเฒ่ามันสิว่าคัดไว้ให้บ่าวเฒ่ามันบ่ได้คัด
เจ มือมือนั้นท่านผู้ชม มือที่เจมาที่แรกเบ้าเท่าดึงตัวนี้ไว้ได้พี่น้องเด้อนี่ดึงไอ้อ่า
บ่ เทิงขายเทิงขาย
สามศูนย์สองพี่น้องสามศูนย์สองนี่ไอ้อาจารย์สิงห์พนดอกมือนั้นมาเห็นก็เลยดึงไว้ นี่
ค่ะ
ดึงไว้แล้วมาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ
ค่ะ
ดึงไว้ตั้งแต่ที่แรกนี่
ค่ะ
สามศูนย์สองนี่พี่น้อง อันนี้ดึงไว้ตั้งแต่ที่แรกได้ท่านผู้ชมเด้อก็เลยมา เอฟ ซี เบิ่งอาอาจารย์สิงห์เพิ่นมาหาลอตเตอรี่ไว้แน่ก็เลยดึงไว้ตัวนี้สามศูนย์สองท่านผู้ชม
ใช่มาเบิ่งน้ำเนียยังไม่เห็นอยู่
นี่ก็เลยมา เอฟ ซี เบิ่ง
นี่ค่ะผู้ชม
ก็ได้ไว้หลายใบอยู่สามศูนย์สอง
อ๋อ
สาม
ของ
ต้องสาม
ศูนย์สอง
ของอาจารย์สิงห์
ตัวเลย
จ้ะ
ได้ได้ไว้อยู่สองได้ได้ไว้อยู่สี่ใบชุดสองใบพี่น้องเบ้าเท่ากะได้ของเจเพิ่นชุดหนึ่งแล้วไปได้อยู่ข้างนอกอีกชุดหนึ่งรับซื้อลอตเตอรี่ไว้สามศูนย์สองอันนี้อาจารย์สิงห์นะครับเพิ่นเน้นศูนย์สอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามศูนย์สองก็เลยหาไว้อ่าเอาจะเอานี่พี่น้องจากนครพนมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จากนครพนมนะครับเพิ่นเน้นมากคือหาเก้าหกสามเก้าแปดเก้าแปดเบ้าเท่าเจ้านี่อู้เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดก็มีเก้าเจ็ดมันก็มีชุดใหญ่พร้อมนี่พี่น้องดิ
ห้าเก้าหกห้าเก้าเก้าห้ากับชุดใหญ่
อืม แต่ว่าจะเอาเอาชุดนี้แปดเก้าห้าหาเก้ามีบ่
มีแล้วดิหกเก้าหกห้าเก้าเนี่ย
หกแสนหกหาเก้านี่บ่เอาหาเก้าหรือ
นั่นดิ นั่นดิ นี่ไหมหกห้าเก้า
หกหาเก้าบ่
ดิ
เอาชุดนี้เอาชุดนี้เอาหาเก้าเอาหาเก้าได้เจ เอาหาเก้าเอา อืมเอาหาเก้า ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
โอ้
เก้าหาเก้าหา
โอ้ย
แต่รางวัลใหญ่
ชุดใหญ่ ชุดหน่อยชุดหน่อยบ่มีแล้ว
หมดค่ะ
อืมชุดหน่อยเบิด
อันเลขติดเก้าขายดีดีบ่าวเฒ่า
ขายดีป่ะเจ
ค่ะ
อืม
สังเกตบ่นั่นของเจมันอยากเบิดดิกับหนึ่งท้ายหนึ่งหน้าหนึ่งท้าย
อ่าติดเก้าบ่มีพี่น้อง เหลือไว้เพิ่นนำนี่ละท่านผู้ชมโอ้ศูนย์ศูนย์สองก็มีได้ศูนย์สองไอ้อาจารย์สิงห์เพิ่นเนี่ย
แม่น
ห้าศูนย์สอง
อ่า ดับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็งามอยู่พี่น้องเอา ซ้ำนี่นะครับเพราะว่านี่ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าก็เอาชุดที่บ่าวเฒ่าฝัน นะครับชุดความฝันเปิดพัดลมให้เจพี่น้องพัดลมมาเลยทอ
อุ้ยเย็นค่ะมื้อนี้จนอยากนอนเลย
เย็นไหมเจ
เย็นค่ะ
เออเย็นนี่พี่น้องก็เลยได้
จะรับค่าเอาแผงเด้อ
หลับคาแผงดิ
เก้าแปดสองเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสองมีพอดี อ่า แล้วก็ห้าเก้าห้าเก้าเก้าห้า เอาตัวกลับก็มีด้วยเก้าหานี่พี่น้องแต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากจะได้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
นี่ดิ
เอาเจ็ดเก้าวะ
จะสุดสองใบ
ชุดน้อยนี่นะ
เก้าเจ็ดเก้าวะชุดชุดใหญ่ก็มีแปดเก้าเจ็ด พี่น้องชุดใหญ่ก็มี
โอ้งามเนาะ
เราจะเจ็ดเก้า
งาม แต่ว่าบ่าวเฒ่า
ชุดเดียว
บ่าวเฒ่าจะเอาชุดนี้
ค่ะ
อ่ะเอา นี่ท่านผู้ชม
มีแต่ชุดใหญ่เนาะมันหลาย
นี่ อ่ะเอา นะครับนี่
อุ้ย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เลขติดเก้าขายดี
นี่ครับท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่าเอาตามความฝันอันนี้นี่พี่น้องอันนี้ความฝันบ่าวเฒ่านะครับความฝันบ่าวเฒ่า ลงปิวเนี่ยท่านผู้ชม นี่ครับ ได้เก้าแปดสองนะครับ อ่าเก้าแปดสองเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสองตรงนี้เลย นะครับหาเก้า หาเก้าเก้าหาได้พี่น้องเด้อ อ่านะครับเหลือไปเพิ่นอยู่นี่ ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ เอาเลยว่าชุดใหญ่นี่ เอาพี่น้องเอาเห็นยังให้เหลือซะนี่
โอ้
อ่า
มันแค่นิ่ง
มา
อุดหนุนพี่สาวสำหรับเจแล้วสำหรับพี่สาวได้อพี่น้องเด้อนะตามอุดหนุนพี่สาวบ่าวเฒ่ากะห้าได้โชคดอกพี่น้อง
ค่ะ
นะครับงวดหมานก็มีอยู่งวดบ่หมานก็มีคืองวดเมื่อกี้นี่ เออเอานี่ สิบยี่สิบเจ็ดใบ อ่ายี่สิบเจ็ดใบเพราะว่าหาเก้าเก้าหานี่นะ จังมักหาเก้าหาเก้าหาหาเก้าเพราะว่า ความฝันผู้เฒ่าเพิ่นกระทืบเท้าไม่เจตุ้ม
กระทืบ
ตุ้มตุ้มตุ้มหาเทีย
ตุ้มจักเที่ย ห้า
กระทืบเท้าหาเทียก่อนเพิ่นจะไปในความฝันนั่นน่ะ
เก้า ผู้เฒ่ากับเก้า
ผู้เฒ่าเก้ากระทืบเท้าหาเทีย
ห้าเที่ย
จะว่าเป็นหาหาเก้าหรือเก้าหาหาบ่พี่น้อง
ผู้เฒ่า แม่น
เออเอานี่ละก็เลยก็เลยเน้นนี่พี่น้อง เน้นเก้าหาหาเก้า นี่เก้าหาหาเก้าต่อเบ้าเถาก็ได้ตามความฝันหมดเลยนะครับได้ตามความฝันหมดเลย อ่า ได้ตามความฝันหมดเลยนะพี่น้องเนาะนี่ความฝัน นะครับเก้าแปดสองเก้าหาหนึ่งเก้าเจ็ดสองนับหาหนึ่งก็ได้เก้าหาก็ได้แปดสองก็ได้เจ็ดสองก็ได้ นะครับเดี๋ยวแต่เก้าสองเก้าแปดเก้าเจ็ดได้เจ็ดเก้าพี่น้อง อ่านี่แคปหน้าจอได้พี่น้องอันนี้จากนครพนม นครพนมโอเลขทูบเบ้าเท่ากับเจ็ดหกเก้า
โอ้
จากนครพนมกับหาหกเก้าตรงกันนี่ดิพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับอ่า นี่ครับเพิ่นเน้นหาเก้าหาเก้าเก้าหาก็ได้อยู่เต้าหกสามเก้าแปดนี่บอสเอาเอาหาเก้าเก้าหานะผู้ใดมักจากนครพนมกับห้าเก้าหกสามเก้าแปดเพิ่นเน้นหากับหกเป็นบ่เจ
ค่ะ
สามตัวห้าหกเก้า
ค่ะ
จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นราคาหาหนึ่งหาสองหาเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสามเพิ่นเน้นนี่หากับหก
ค่ะ
อ่ะนี่รับบาทนี่ท่านผู้ชมนี่ยี่สิบเจ็ดใบมันนี่นะครับยี่สิบเจ็ดใบนะครับก็ได้ตามเนี่ยได้ตามฝันเลย ชุดที่บ่าวเฒ่าฝันเนี่ยลมพัดยังไงพี่น้องพอเปิดกับบ่ได้นะครับมันห่อนนะครับเก้าแปดสองเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสองนี่ครับจำพอกันบาทนี่อยู่ขั้วขั้วมันลงโปงเปง
หัวมาลงโปงเปงสิไปเฮ็ดแนวกิน
ได้กับเขา ตำแตงปิ้งปลาดุกได้ปลาดุกไหมเจเพิ่นปิ้งปิ้งปิ้งใส่เกลือคือนะแม่เจ
ค่ะ อ๋อ ปิ้งใส่เกียร์คลุกเกียร์
เออปิ้งคลุกเกลือแล้วก็ใส่แป้งนัวให้จักหน่อย
อ๋อได้ได้
อ่าแล้วก็ออมเนื้อเศษพี่น้องออมเนื้อเศษ
จ้ะ ค่ะ
อ่ะนะท่านผู้ชมให้โชคให้หมานพี่น้อง
ค่ะ
นี่ละยี่สิบเจ็ดใบสุขใส่อยู่ใส่เด้อปู่เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้พี่น้ององค์พระศิวลีองค์พระแก้วมรกตองค์พระพุทธชินราช
สาธุเนาะ แม่น สุขใจสุขใจให้บ่าวเฒ่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ให้ลูกหลานได้โชค
เออ
รางวัลใหญ่เด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคนำ
ค่ะ
เอานับขอบคุณเจลอตเตอรี่
ขอบคุณหลายๆบ่าวเฒ่าขอบคุณค่ะแม่
อ่า นะ
ค่ะขอบคุณ
หมู
อุดหนุนพี่น้องนะบ้าน
ค่ะเจลอตเตอรี่
ขอบคุณที่อุดหนุน
เราก็
ขอให้รวยๆปัง
อุดหนุนเจอุดหนุนสำหรับพี่สาวพี่น้อง
ค่ะ
ๆค่ะ
นะผมหาได้รางวัล
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเอาถ้ามาก็ชอบกันนี่แล้วพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่นะครับพอกันคลิปหน้านะครับบ้านเราขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนเด้อนะครับอ่าพูดละจังไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่ขอให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่และกับพี่ป้าน้าอาสุขุสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้มันพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
มาลงโปงเปง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ